คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามแอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผมมา FC พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผมเลขที่ออกนะครับ212850นะครับ212850นะครับแนวทางของลาวพัฒนาก็เข้าชุดรองนะครับ21แล้วก็82นะครับตัวเจาะ21นะครับ สำหรับตัวรองรูดก็ผมก็จะเข้าสายรูดก็จะเข้า5005นะครับผมให้รูดอยู่ที่05เอดมินให้07นะครับเจาะได้07นะครับผมสำหรับตัวรองนะครับผม สำหรับเม็ดเดียวให้อยู่ที่7ออก72นะครับผมออกให้72ออก82นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับจับผิดตัวนะครับตัวเด่นได้อยู่ที่3ตัวก็จะมีอยู่ที่0มี2มี7นะครับจับตัว7ไม่ถูกนะครับผมถ้าออกมานะครับผมถ้าออกมาอยู่ที่212 750เต็มเลยนะครับผมเต็มทั้ง3ตัวเลยนะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า FC พี่น้องสายลูกก็เข้า50แล้วก็82อยู่นะครับก็21ด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับ ครับผมแอดมินก็จะทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับสูตรหวยลาวพัฒนาแล้วก็ใช้ได้ทั้งไทยนะครับสูตรนี้แอดมินได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอเอามาออกอากาศนะครับให้ FC พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับตำราจริงอยู่ในตู้นะครับผมไม่ออกมานะเดี๋ยวมันขาดต้องเขียนไว้อย่างนี้นะครับผมเนาะ ตัวจริงเดี๋ยวมันขาดนะครับ สำหรับงวดที่แล้ว วันพฤหัสนะครับผมเลขที่ออกนะครับผมมานะครับผม05นะครับผมมานะครับ05ก็มา2ก็มานะครับสายวิ่ง2แอดมินจับได้702นะครับ702ถ้าเรียก0ก็จะเข้า50อยู่ถ้าเรียก2ก็จะเข้า82อยู่แอดมินเม็ดเดียวแอดมินได้7กราบขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับสูตร2ตัวเข้านะครับผมแล้วก็ตัวรองก็เข้าผิดแค่7ตัวเดียวนะครับกราบขอโทษขออภัยเม็ดเดียว7ให้72ออก82ไม่งั้นจะเข้าทั้ง3ตัวนะครับสูตรนี้แม่นนะครับผมเข้าทั้งไทยนะไทยในงวดวันที่16กันยาเลขที่ออกลอตเตอรี่นะครับ 0935รางวัลที่1เลยนะครับถือว่าโอเคในวันที่ศุกร์นะครับที่1 ตุลานะผมเลขที่ออกนะครับ1771ก็ถือว่าเข้านะครับผมนี่17ล่างออก83นะครับสูตรนี้แม่นนะครับผมก็จดไว้แคปไว้นะครับถ้าชื่นชอบถัดไปนะครับผมเลขที่จะออกของไทยก็คือวันเสาร์นะครับผม แอดมินก็มานำมาแบ่งปันเฉพาะ FC พี่น้องของแอดมินคิมนำโชคพารวยเท่านั้นนะครับที่เข้ามารับชมวันเสาร์นะครับจดไว้เลยถ้าพี่น้องที่จับคู่จับวินแม่นนะครับผมก็จะมีอยู่ที่8 5 2 4 1 6 7นะครับบางทีก็จะเข้ารางวัลที่1เลยนะครับสำหรับสูตรนี้จดไว้นะผมแคปไว้ก็ได้นะครับผมเนาะ ก็มานำมาแบ่งปันเฉพาะ FC ของแอดมินคิมพารวยอันนี้ใช้ได้ทั้งไทยโอเคเนาะ สำหรับวันจันทร์ก็จะใช้สูตรนี้นะครับผมเนาะคำนวณต่อในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเข้า9งวดซ้อนเลยเดือนนี้ก็เข้า2งวดเข้าเลขวิ่ง73แล้วก็เข้า2 2 1นะครับ21แล้วก็82นะครับถ้าสายรูดเนาะแล้วก็0550ถ้าสายรูดก็จะเข้านะครับผมตามนี้เนาะ โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่มีความโชคดีในงวดวันที่7ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวแอดมินก็ได้มาแล้วนะผมวันนี้เจาะเน้นๆนะครับผม ก็จะใช้สูตรมังกรทองและก็สูตรจากทางช่องนะครับผสมกันอย่างละ3คู่นะครับผม สูตรจากท่องด้วยแล้วก็ตารางวันด้วยนะครับผมเนาะที่มาผสมกันก็จะมีเลข1เลข0เลข7เลข2เลข9เลข5อันนี้สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบชุดวินนะครับจับคู่จับวินได้เลยนะครับสำหรับเลขในตารางนำมาแบ่งปันนะครับก็มาดูเม็ดเดียวของเราวันนี้นะครับผมสายรูดสายวิ่งนะครับผมเม็ดเดียวให้อยู่ที่1ถ้าชอบค่อยตาม1นะครับผม1เม็ดเดียวสายรูดสายวิ่งวันนี้ก็จะมีเจาะ4คู่นะครับก็จะมีอยู่ที่0 1 8 1 5 1 2 1ตัวเด่นก็จะเป็น0110 2112 81กับ51ก็ต้องลองนะครับผมอันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะบางทีก็มาอาจชุดลองนะครับผมสำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับผม โอเคนะครับผมเนาะสำหรับตัวรองแอดมินจะลองให้2คู่นะครับผมเลขในตารางมี6ตัวแอดมินจะจับมาให้ลอง2คู่เหมือนงวดที่แล้วเข้าชุดรองหมดเลย งวดนี้ก็ขอเข้าชุดเด่นนะครับผมชุดรองนะผมสำหรับอันนี้ชุดรอง ชุดรองบางทีก็เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับผมบางทีก็เข้าทั้ง3ตัวเลยชุดรองก็จะมี02 30 06 07นะครับผม เด่นๆนะครับก็จะมีอยู่ที่0220ตัวเด่นนะครับ02 20 07 70 03กับ06ก็ต้องลองนะครับอันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักตัวสุดท้ายก็จะอยู่ที่7 7ก็จะมี73 71 74 79 79 97นะครับผมตัวเด่นแล้วก็73 37อันนี้ให้ลองแล้วก็71 โอเคนะครับผมสำหรับตัวเลขชุดรองก็จะกันไว้ให้นะครับผมบางทีก็เข้าทั้ง3ตัวเลยนะเข้าทั้ง1เข้าทั้ง0เข้าทั้ง7บางทีก็จะเข้าแค่2ตัวแต่ไม่เคยพลาดนะครับผมยังไงก็เข้าสูตรนี้นะครับแอดมินได้สูตรมาอย่างดีนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะผมก็สามารถเลขเรื่องตารางได้เลยนะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องนะครับผมมีสิทธิ์เข้าทุกตัวสามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับชุด3ตัววันนี้นะครับผมก็ให้มาแค่2คู่เองนะครับก็สามารถชื่นชมได้2คู่ก็จะมีที่101ตัวเด่น121ก็ต้องลองนะผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับก็แค่2คู่เองนะครับผม ไปกันต่อนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักตัวเด่นตัวเจาะของเรา4ตัวนะครับก็จะมี8101นะครับ0121นะครับผมสำหรับ4ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะให้ที่11 00แล้วก็77นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่11ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับหาตัวเลขเด็ดๆมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ FC พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับครับผมสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆต่องวดกับแอดมินคิมนำโชคพารวยเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ